สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรนะในช่อง YouTube ทุกคนนะคะทำไมอ่ะเราต้องคิดก่อนใช้เสมอคะในกรณีที่ฉบับนะเพื่อนๆที่มีกรณีแบบนี้ไหมคะหนูทำงานมาหลายปีแล้วอ่ะแต่หนูไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลยอ่ะทีเนี้ยวันนี้โค้ชจะมาแบ่งปันเป็นเวลา21วันเนาะตั้งแต่วันนี้ยันสิ้นเดือนแล้วกันขอแค่สิ้นเดือนค่ะ เราจะมาตั้งใจเก็บเงินกันค่ะและทีนี้ถ้าหนูเก็บเงินไว้แล้วหนูจะเอาไปทำอะไรดีเนาะคุณอาจจะไปซื้อสินค้าออนไลน์อะไรก็ได้นะบนโลกออนไลน์เนี่ยมากินมาใช้กินดีเห็นผลก็ขายพี่แนะนำเลยค่ะขายอะไรที่มันได้ตังค์ไวที่สุด สบู่ล้างหน้าก็ยังมีโอกาส 7-8 วันกันแดดก็ได้ดีท็อกก็ได้คอลลาเจนก็ได้เนาะกินดีเห็นผลอ่ะคุณก็ไปบอกต่อเลยคุณก็ได้ตังค์ละนะ เช่นสมมติว่าคุณเป็นสาวโรงงานคุณเป็น คนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นน่ะ แล้วรู้จักคนเยอะมากเหมือนประสบการณ์ที่เราเห็นแม่เราเนาะ แม่เราเนี่ยไม่ว่าจะขายปลาขายอะไรก็แล้วแต่เขาจะไปเดินขายตามหมู่บ้านแล้วเราประสบการณ์นั้นมันยังจำได้เลยว่าแม่สามารถหาเงินเลี้ยงเราด้วยการค้าขายอ่ะในหมู่บ้านนั้นอ่ะ ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วเนี่ยขนาดน้าเรายังไม่กล้าขายเลยค่ะนี่คือมีแค่ความกล้าอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆในหมู่บ้านนั้นน่ะ ถ้าเราเป็นคนกล้าขายของเชื่อไหมคะ เงินมันจะเข้าหาเราแล้วเรามาตั้งจิตได้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไปซื้อกาแฟมากินซื้อคอลลาเจนมากินบำรุงกระดูกกินดีเห็นผลก็ไปขายให้เพื่อนๆหรือ พี่ป้าน้าอาในหมู่บ้านนั้นแค่นี้คุณก็รายได้เข้าครอบครัวของคุณแล้วค่ะพี่ confirm นะจากประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเคยแบบเห็นแม่ทำแล้วก็ตัวเองก็ทำเองนะซื้อแผ่นการกระหนกมาแปะแล้วเราก็เอาหอบเนี่ยหอบเอากันแดดหอบเนี่ยเอาไปขายให้กับคนในหมู่บ้านนั้นอะเขากลับซื้อง่ายคนบ้านนอกเราเลยซื้อง่ายแล้วที่สำคัญเราบอก เราจะพูดยังไงให้ญาติพี่น้องเราในหมู่บ้านเนี่ยซื้อสินค้าของเราเนาะเพื่อนๆหนึ่งเราก็ต้องเล่าให้เขาฟังก่อนว่าเราใช้ดียังไงมันแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าได้ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ตังค์ในหมู่บ้านนั้น แค่นี้เองค่ะจากประสบการณ์ตัวเองเห็นแม่ขายของตั้งแต่เด็กยันโตเลี้ยงเราจนโตค่ะนะใครที่แบบ ไม่กล้าเป็นแม่ค้าต้องตัดสินใจมาเป็นแม่ค้าสังเกตเลยนะทำไมแม่ค้าถึงหาเงินได้ง่ายกว่าอาชีพอื่นๆเพราะว่าเขากล้าค่ะเราก็ขอบคุณแม่นะที่ให้ความกล้านี้มากับตัวเราเองค่ะ โลกมันก็เลยเหวี่ยงเรามาเจอแต่แบบน้าก็สอนให้เราขายหมู แล้วก็ทำให้เราได้ทำงานด้านการบริการมา4 ปีมันก็เลยกลายเป็นเราไม่ค่อยกลัวเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะเราอยู่กับลูกค้ามาเยอะ นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังกลัวอยู่ก็ลองตัดความกลัวไปนะคะ แล้วเพื่อนๆจะกล้าขายค่ะนะลองทำดูนะคะสำหรับใครอยู่ในหมู่บ้านลองขายสินค้าออนไลน์